เที่ยวงานองค์พระปฐมเจดีย์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานประจำปีสุดยิ่งใหญ่ นี่เลยครับสำหรับบรรยากาศงานวัดสุดยิ่งใหญ่กับงานองค์พระปฐมเจดีย์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรืองานองค์พระ ซึ่งเป็นเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ งานใหญ่ประจำปีของจังหวัดนครปฐมเลยครับ จัดขึ้นทุกปีครับสำหรับในปีนี้ครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดเต็มอิ่มครับ เก้า วัน เก้า คืน ความสุขสนุกสนานกับแสงสีเสียง ดนตรี เครื่องเล่น และของกินอร่อยๆ เพียบ รับประกันความเพลิดเพลินไม่แพ้ปีไหนๆเลยทีเดียวนะครับ แถมยังเปิดร้านให้ร้านค้าเนี่ยได้ออกร้านจำหน่ายสินค้า ออกร้านกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ยาวๆไปเลยจนถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ทยอยเดินทางกันไปเที่ยวกันได้ยาวๆกันเลยนะครับ มีมากกว่า ยี่สิบ วันนะสำหรับการออกร้านค้าขายของหรือว่าจำหน่ายสินค้าต่างๆ ลดความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวลงบ้าง เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเอง ปกติแล้วครับ งานองค์พระปฐมเจดีย์หรืองานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมก็นับเป็นงานประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณ เพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุและร่วมกันบริจาคทรัพย์เพื่อบำรุงรักษาองค์พระปฐมเจดีย์ให้มั่นคงสืบต่อไปนั่นเอง และนอกจากจะได้สนุกสนานไปกับมหรสพต่างๆแล้วนะฮะ ผู้ที่ได้เข้าร่วมงานก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานประเพณี แห่ผ้าห่มองค์พระปฐมเจดีย์มีความเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณนะครับ ว่าถ้าถวายสิ่งของเครื่องใช้แด่พระภิกษุสงฆ์จะได้บุญกุศล โดยเฉพาะการถวายผ้ากาสาวพัสตร์ จะได้บุญกุศลมากเลยทีเดียว ผู้คนจึงได้ร่วมแรงร่วมใจนำผ้ากาสาวพัสตร์นะครับ ต่อกันเป็นผืนยาวๆครับคุณผู้ชม จัดเป็นขบวนแห่รอบองค์พระปฐมเจดีย์กลายเป็นประเพณีสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ ปีนี้เขาจัดได้อย่างยิ่งใหญ่เช่นเคยครับ เก้า วัน เก้า คืนนะคุณผู้ชม ดูจากภาพแล้วก็แหม่ โอ้โห แสดงว่าร้านค้าเยอะเยอะแยะแน่แน่นอน ร้านค้ามากกว่า สองร้อย ร้านค้าฮะ จัดเต็มรอบพื้นที่ทั้งรอบนอกรอบในองค์พระเลยทีเดียว มีทั้งของกิน ของใช้เสื้อผงเสื้อผ้ามาที่นี่ราคาถูกจริงๆครับ โอ้โห นักล่าตุ๊กตาต้องไปแล้วคุณ โอ้โห มีป่าโป่งป่าโป่งเลยของชอบเลยทีเดียวเชียว คอนเสิร์ตศิลปินดังครับข้างครับ มีสลากกาชาดและล้วงไหลุ้นรับของรางวัลที่สำคัญของกินเยอะมากพูดเลย แค่เดินกินก็อิ่มหนักมากแล้วจ้า จากขนมงานวัดทั้งหลายก็มีเนาะเออนมหมีปั่นมีโกโก้หนึบมีที่สำคัญครับร้านที่เป็นไวรัลเนาะเขาพูดกันเยอะแยะมากมายดังในโซเชียล เจ๊แขกอะขนมครกก็มานะคุณ <laughs> หรือของคาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือมีหมดเลย อธิบายให้หมดจริงๆ ถ้าอธิบายหมด สองร้อย กว่าร้านคุณ มันใช้เวลานานนะคงไม่อธิบาย เดี๋ยวแบบไม่พูดร้านโน้นร้านนี้เดี๋ยวน้อยใจอีก อยากให้ไปร่วมกันเองนะครับ ไปเที่ยวกันเลยครับ ร่วมสื่อสารประเพณีนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์สนุกสนานกับงานรื่นเริงที่สนุกสนานที่สุดแห่งปีของชาวจังหวัดนครปฐม ย้ำอีกนิดนึงครับ ถ้ามานมัสการองค์พระเนี่ยนะฮะก็ได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะจนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน ส่วนร้านค้าขายของนะครับ ยาวๆกันไปเลยครับ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ งานเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไป ย้ำนิดนึงว่าถ้าไปเที่ยวแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองกันนิดนึงนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยด้วยนะ พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยก็ดี ด้วยความเป็นห่วงจากข่าวไทยๆนะครับ และก็ขอบคุณกันด้วยนะครับ ข่าวไทยๆที่นำมาฝากกันครับ